เช็ดหน้า
<laughs>
แล้วมีผ้าครับ แล้วมีผ้าอยู่ตรงหลังอ่ะ ตอนโดนแล้วก็เช็ดแม่ง
ก็จะเป็นที่เปิดให้ทุกคนว่ะ เออเออไป้ดิเออ
โอ
ถ้าไม่ไปนะ
อันนี้คือปฏิเสธ
เอ้าแล้วใครใส่บูชายันนะ
หันมั้ง
ไม่ใช่กูใส่ปฏิเสธ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
ใช่อ่ะ
ไม่เดี๋ยวถ้าปฏิเสธอันเดียวปะทะสามอันนี้มันได้ปะ
ไม่รู้อ่ะ
ต้องลองทฤษฎี
ดูไปฟาร์มอีกเฮีย
หรอ
<laughs> ใส่สามคนคิดดูดิอยากไปแค่ไหน
ใส่สามปฏิเสธอันเดียวไปฟาร์ม
ไม่ใช่มันบอกว่าปฏิเสธทุกอันเลยไม่ใช่เหรอ
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ไม่รู้
เชิญชวนเชิญชวน
ไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ไอฟาร์มเขาร้องอ่ะ
ลงกูโควิดแน่เลยสัตว์
เบื่อแบบเบื่อแล้วไปสุ่มอะไรก็ได้แต่ด่านนั้นอะคืออะไรวะ
บั๊กป่ะ ลองไปเล่น
คลิปพอตัดคลิปกูก็งงเอ๊ะอันนี้แมตช์ไหนวะมีแต่ฟาร์ม <laughs> แมตช์นี่แมตช์ไหนวะ นั่งดูกลางคลิปนี้ โคตรเหี้ย ว่าเจอตัวอะไรก่อนเถอะ
เจอฟาร์มโควิดป่ะมึงเจอนะ เจอตัวแม่งมา
เฮ้ย ไม่ฟาร์มหรอกต้องที่ดินสโต๊ะเท่านั้น
หลุมหายใจไม่ออก
โอ้โคตาเพน
ไม่ชอบเลย
ก็ยังพอได้อะ
ติด
มันเล่นในโรงพยาบาลได้
เออโรงพยาบาลจะพอเล่นได้ เออ
ไปเปิดแผนที่
แบบกูเป็นไรเนี่ย เด็กกระบักไอ้สัส ก่อนเปิด
คือบิน จะยืด
ไม่มีเครื่องเลยมีเครื่องอยู่ในนู้น
เฮ้ย
ลาลาบา
เฮ้ย
ระบาย
เฮ้ย
พอได้ระบาย
บอดปะ อุ้ยเชี่ยเห็นแล้ว ทางเข้าอ่ะทางเข้าเครื่องปั่น ทางเข้าโอ้ยมาแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาที่มีเครื่องปั่น
ปอดป่ะ
ใช่ป่ะ
ก็หวังอย่างนั้น
โอ้โหมาถึงเดินไล่กูเลย
ปอดป่ะ
ไม่รู้ว่ะเหมือนไม่ใช่บอท
ปอดดิ
ไปไหนวะ
กูยืนอยู่ข้างหลัง เห็นเลย
ยี่กูอยากฟาร์มครับโอ้ตุ้ม
เฮ้ยจะมาเฮ้ยจะมาเฮ้ยใช่ใช่
ไปอยู่ไปอยู่ นี่กูอยากปั่นข้างบนก่อนไปปั่นข้างบนดีกว่า
อุ้ย
ไม่ใช่บอทเพื่อนคน
บอส
เหี้ยอะไร
ปั่นไม่ขึ้นเลย
เล่นกับกูไม่เลิกเลยเนี่ย
เนี่ยอันนี้เปิดกล่องเหรอ
ฮะ
แล้วบอกอย่าปั่นคนเลย
เนี่ยกูอยู่ข้างบนเนี่ย มันรู้หลอดแดงถ้าหลอด
เรื่องไหนอะทำไม แมวเด้ง
อุ้ยนะ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนตอบด้วยจัด
กูกำลังขึ้นข้างบน
ไม่รู้ ไอ้นั้นเตรียมว่ะ
อะไร มันไปอยู่ครบเรื่องแล้ว
โอ้โห
อะไร
อ่านมีไม้มีไม้มีไม้เพื่อน เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วโอ้โห
มีฆาตกรด้วย
มันจะอุ้มปะวะ
ไม่อันน่าจะต่อ
เออสวยเพื่อน
โอ้ เฮียเกิดเกมเฮียนี่
อ๋อ
มันตีอ่านด้วยเหรอ
เออมันตียัดเมื่อกี้โดนตันก็จริงแต่ตีได้
บ้า
ทำแอนิเมชันให้สมมติ
มันตันตีได้ไง
นี้ไม่ได้เลยไงวะ
มันตันตีไม่ได้
จำตีรัวๆกัน
ไอ้เหี้ย
กูโดนประจำอะตันไม้แต่โดนตี นี่ตันทำไม ไอ้สัส
เพื่อนพาดึงไปเล่นที่อื่นนะกูไอ้นี่ฮิวตัวเองอยู่
มันไปแล้วนะน่าจะขึ้นบ้าน ไม่เห็น อุ้ย ใครวะน่ะไอ้น้อง
เฉลิมพงษ์เอง
เฮ้ยมันแจ้งเตือนมันใกล้ฆาตกร มีคิวเร็วปะ
มีแนว
อ๋อก็เล่นอยู่เหรอ
ไม่ใช่
ไอ้น้องไปน้องพอก่อนครับไอ้น้องพอก่อน
ไม่ได้อะไรหรอก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมันอยู่นู่น
ไม่เที่ยหรอก
มันมาแล้วไงเพื่อนมันเห็นเรา
ใจเย็น
ใจเย็นเจ็บ
ไอ้ยี่แขนโผล่ไอ้สัตว์
ใช่ เอฟพีโซเกนโอ
ทำไมมันหลบไม่มีเหรอน็อต
ไอ้
โอ้โหล็อกมือเฮ้ย
ดาบมันไม่ได้ ได้ฮาร์ดตรงที่ขึ้นมามันกดไม่ได้อะ
ฮะ
ที่เป็นรูปแบบฮาร์ด
ทำไมอะทำไมกดไม่ได้
ได้ไงตรงที่แบบเป็นรูปไม่ใช่
อ๋อ ไม่ใช่ก็กดข้างล่างดิ
แอนิเมชันมันมั่วขึ้นไปชั้นสอง
เปิด
โอเค
เดี๋ยวฉีกไปก่อนนะ
ตียัดกูไหมไม่โดนวะ
ไม่หาตัวเต็มแล้วอยู่ตัวเอง
มันอยู่ได้มันไล่คนอื่นเลย
ตามอยู่แล้วอยู่
มีอะไร
ปั่นช้ามาก ปั่นไฟไปละ
ได้ตัวเต็มว่า
อ่านหลุดวะ อ๋อไม่หลุดปัญหาไม่เจอ
มันเปิดหาตัวเต็มเลย เออ
เฮ้ยมันหายไปไหนไม่รู้วะ
อืม เหมือนจะอยู่เฮ้ย
โหอยู่กับอ้ำอยู่กับอ้ำอยู่
โรงพยาบาลปะ
ใช่ใช่
เดี๋ยวจะ
อ้ำถอดออกมาข้างนอกละ อ้ำรอบมันขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม
เครื่องปั่นไฟวนเสร็จ
ไม่เสร็จปะ
ตรงกลาง
อ้ำออกมาข้างนอกละอ้ำจะรอบขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิม มันรู้แล้วมันรู้แล้วมันรู้ทิกแล้วมันออกซ้าย โดนกูหลอกแล้วไอ้โง่เอ้ย
เลยสัตว์หน้าส้นตีน
อยู่ตรงไหนวะ
มันไปไหนวะ ไปไหนวะ
อยู่รอบ
อืม อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง เฮ้ยใครเข้ามาแทรกเฮ้ย <laughs> ใครเข้ามาแทรก
ไปแล้วจัดเลย
ไอ้น็อตเข้ามาแทรกเหรอ ไอ้น็อตไอ้เหี้ย
ใช่ใช่
มันเราจะไปปั่นไฟอะดิ
ใช่
ไป
ๆไม่ได้คุยกัน
<laughs> กาลายังไม่จบ
ไปแล้ว ปัง
เฮ้ยน้ำมันหากูไม่เจอ มันหาน็อตได้น่ะหาน็อตแล้วหาน็อตแทนแล้ว หนีออกไปยังออกจากโรงพยาบาลไปยัง
ตอบเลย ไอ้คนในบนกว่า
อ้าวปลาไม่โดนโอ้โห อะไรอ่ะ ทำไมทีเดียวล้มวะ
เอ็นทอด
ทำไมล้มอ่ะ
ไม่ทำไม
ขวานแดงเหรอ
ไม่รู้ทีเดียวล้มมาตัวปลา
ขวานแดงขวานเดียว
สัตว์เอ้ย
เดียวล้ม แต่ถือได้อันเดียว
ใช้ก็ใช้ก็อ้ำเลยไง แบบกะคนอื่นไม่เอาแล้วกูเลยแล้วกันเงี้ย <laughs> ไปหาใครเล่นอยู่ใครวิ่งไปน็อตเหรอ
แล้วตัวนี้ห้ามโดนปลาขวานนะทีเดียวร่วง
ไม่ใช่อันเดียวเหรอ
ไม่คือหยิบใหม่เฉยถือบนมือได้อันเดียว
อ๋อ
แต่หยิบในตู้ใหม่ได้
เออหลบได้มันจะไม่หยิบใช่ปะ
แล้วถ้าเขา
ตาลจิบแล้ว
หยิบแล้ว
เคยไปฮัก
ตีธรรมดาวะ เดี๋ยวไปฮิวบนโรงพยาบาลได้ปะ เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
อุ๊ย
เดี๋ยวต้องวิ่งขึ้นบันไดอีก
ไอ้เหี้ย
ตรงขวานปะ
ไม่โดน
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้มันงานขวางแดนใส่เลยดิทีเดียวล่วงอะนะ
โดนนมฟาดหน้าไอ้เหี้ย
อ๋อ
ไอ้คือพี่กดนม แบบ
เอาไปปั่นเลยเอาไปปั่น
โอ้ นี่มีแค่นี้
เครื่องข้างบนก่อนเสร็จยังอะ
อย่าง30%
โอ้โหมันทื่อไปเหรอ
อืม
เอาไงกู
ไม่ได้นะหมด
เออ เล่นอีกแล้วกูเล่นกับมึงอีกแล้ว กูเพิ่งลงมาเอ้า ซ้าย โอ้โห หันเนี่ย โอ้โหใช้ขวานก็กูคนเดียว <laughs> คนอื่นมึงไม่ใช้บ้างอะ ฮะขวานแดงเนี่ย คนมีเยอะแยะไอ้หนุ่ม แขวนต่อละใครอยู่ข้างบนอะไปหาละ
เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
เออไปข้างบนละ
มันมาเอาขวาน
คนมีอย่างเยอะแยะน็อต
ก็กลับมาอีกแล้วอ่ะ
ไงมึงแค้นกูหรือไงเล่นโดนหลอกนาน
ไปเร็วเร็ว
ใครมีฮิวโรปะ
ไม่มีอ่ะ
จะตรงเนี่ย
อำไม่ได้แล้วนะ
ใช่ก่อน
ผมจะบุ
มันกลับมามันกลับมา
ทันทัน
มันกลับมาไม่ทัน
โอ้
ระวังขวานเดียว
โอ้ไม่ต้องขวานแดงเพื่อนไม้ไม้ไม้เพื่อนเอ้ยเพื่อน
น็อต
พับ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 เอ้าอะไรพับแล้วนะ
ปากไปไม่ได้จัด
ทำไมอ่ะ
ตัด เดี๋ยวเสร็จแล้วอ่ะ คุณไม่ได้ไปต่อ
นักร้อง ไม่ได้เป็นต่อครับผม
พับพับตรงหน้าเลยไม่หลุดเพื่อน
เอาแล้วมันจะลงรูกันทันหรือเปล่า
ไม่ได้กูจะตู้
บวกศูนย์เออโอเคอยู่
อยู่ไหน
คือใครร้องก็ดังงู บอส
มันอยู่ดีหมดแล้วนี่หว่าเครื่อง
แผนที่ก็หมดแล้วอะ
แต่ไม่หมดเลยเย่
อุ้ย มีเครื่องบ้านฆาตกรอยู่
แล้วมันขึ้นไปขึ้นไปไป
มีเครื่องบ้านฆาตกรนะ
อ่าฮะ
กำลังไปกำลังไป
โอเคเดี๋ยวหากล่องแบบ
ก็อยู่อีกฝั่ง
ไอ้นั่นมันมาเหรอ
มัน
มันอยู่บนไอ้เนี่ยโรงพยาบาลน็อตอยู่ในตู้
วน ใช่
แต่สองเครื่องอยู่โรงพยาบาลนะ
กูไม่กันออก
ฮะ
สองเครื่องอะอยู่โรงพยาบาลนะ
อ่ามีเครื่องหน้าโรงพยาบาลแล้วก็เครื่องข้างบนใช่ปะล่ะ แล้วข้ามมาจากก่อนแล้วมันต้องมีอีกเครื่องหนึ่งอันถ้ามันเหลือสองเครื่องอ่ะมันจะเหลือสี่
เออ เพื่อ
เออแต่อีกเครื่องหนึ่งมันอยู่ไหนอันปั่นตรงนี้ไอ้กอนปั่นอยู่
มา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 
<laughs> ระเบิดเรียกซะละ
มันมามันมามันมา
เห็นรอยเท้านานสีแดง โอ้
มัน
ตายเลย
ไล่ตอน
อะไรหรอ
กูให้กล่องแดงเลย
ตายเลยเหรอ
แต่
อย่างน้อยก็ 30 วิแล้วว่าน็อต
เก็บกล่องแดงมีกินยาด้วย
<laughs> มึงอะ30 วิแล้วว่าเพื่อน มันเจอมึงในตู้เหรอ
เจอเลยกูวิ่งออกไป
อ๋อ
สองเครื่องนั้นปั่นยากเลย
เครื่องนี้เสร็จอันหาลุม
เดินมา
ขึ้นเลยปะวะ
ไม่แก่
อันมีของอยู่ใต้ล่าง เฮ้ยเออมันเกิดอะไรนี่หว่าเพราะว่าเราเอาสองคนบูชายันแรกกับสองเครื่องไปแล้ว
มีกุญแจ
ไม่มี
กล่องพยาบาล
กล่องพยาบาล ก็มีแผนที่นี่หว่า
คือไม่ แม่งโดน
ไม่มีแล้วใช้ไปหมดแล้วไม่เหลือแล้ว
ใช่
มีปั่นหน้าโรงพยาบาลซะไปปั่นตรงเนี้ยแหละมาดิ
เออ อ่ะวิ่งวนโรงพยาบาลอะอาจจะมีก็ได้ ไม่ก็ไปที่
นี่ อุ๊ยหน้าประตู
หน้าประตูใดประตูหนึ่งอ่ะมันจะมี
หลุมอ่ะ
เออใช่มันชอบเกิดแถวนั้นหมายถึงว่าชอบนะแต่มันก็เกิดได้ทั่วแหละจริง
ไม่เห็น
อะไรวะ
ไอ้เหี้ย
ไม่เห็นใช่ไหม
เฮ้ยไม่เห็น
บอกจริงไม่เห็นใช่ไหม
ไม่เห็นก่อน
ไม่
ก่อน
เหรอ
เห็นใช่ไหม
เตรียมพุ่งก่อนเตรียมพุ่งเดี๋ยวมึงเก็บขวาน
หายแล้วหายแล้ว
พุ่งปึ๊บ
เก็บ
ชิบหายแล้ว อ่ะ
เอา อะไรเอาเฮ้ยอะไร
What
กองบินน็อต
อะไรเนี่ย
กองบินอ่ะมีกองบิน
อะไรเนี่ย
กอนโดนอุ้มเว้ยแต่ว่าตัวกองบินลอยออกไปอ่ะ
เฮ้ย
นะ แล้ว
What
เฮ้ยน็อตภาพกูคัดได้เมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้เท่มาก
ผมคืออุลตร้าแมน
กองวิ่งขึ้นลงล่างวิ่งขึ้นลงล่างหลอกมันหลอกมันได้ก่อนคนนี้หลอกง่ายมากวิ่งขึ้นลงล่าง
ไม่ได้
เฮ้ย
What
เอ้ยอะไรอะมัน
บิน
เดี๋ยว
บิน
ผมต้องทำยังไงครับเนี่ย
ขึ้นบันไดก่อนขึ้นบันได ออกซ้ายก็ได้ออกซ้ายก็ได้
นี่ตรงนี้เล่นได้ตรงนี้เล่นได้
ออกไป วิ่งออก อ้าว
เขาจะเป็นเล็ก
เออ แล้วก็ขึ้นต่อ ขึ้นต่อเลยขึ้นต่อเลย เจอแล้ว
มีขวานนะก่อน
จริงไม่มี
ตอนนี้อ่านอยู่ไหน
อันหาทางออกอยู่ก่อน หาหลุมอันอยู่รอบๆโรงพยาบาลบานเลย
เนินมีเข็มฉีดยาเนี่ยเนิน
เอามาแล้วตัวมาแล้ว
ตาย
เอามันแล้ว
เราปั่นต่อว่ะ
เอาว่า
เราต้องบินอีกรอบอ่ะ คนปิดได้
เจอไหมโอ้โหหายไม่เจอ อ่านไปดูบ้านฆาตกรไม่มีนะเมื่อกี้จังหวะเกิดอ่ะ
โอ้ยมาอีกแล้ว
ไม่มี
มาอีกแล้ว
ก็เอาเกมเล็กมาเหรอ
ใช่ใช่
ก่อนตูดตัว
มีหันตูดให้มองไม่เห็นหรอก หายตัว
โอ้โหเนี่ยที่แบบนี้มันน่าเกิดเนาะ
ดูรอยเลือดเนี่ย
เกิดในโรงพยาบาลป่ะวัน
เป็นไปได้
หนึ่งในจุด
เห็นแล้วก่อน
อ่าฮ่าชิเน่ว่ะ
เอาแล้ววะ
วิ่งลอยเลย
<laughs> ทำไมตัวต้องลอยงั้นวะ
ตอนตายแล้วปะ
What
ไม่
มันมีบอลโลนะ
คอนตายปะไม่ตายปะ
ยัง
รอบ
เดี๋ยวไปบอลโล
รอบสองปะ รอบแรกเหรอ
ครับ
เฮ้ยก่อนยังไม่โดนเลยนี่หว่า
เดี๋ยว มันเดินเช็คเครื่อง
ไม่น่าเห็นวะ
เห็น ตาตรวจ
เดี๋ยวรอมันขึ้น
ในกูก็ไม่เห็นเราไอ้สัตว์นั่งอยู่งั้น
โลเลย กูโดนประจำอย่างเงี้ย
กล่องนี่เปิดหมดแล้วใช่ไหม ไม่มีกุญแจ
ไม่ตาตรวจ
อ๋อเครื่องอยู่นี่
ไม่เหมือนในคนนั้นไง
ก่อนปักเข็มให้
อ่านต้องมีย่องเร็วเว้ยถ้าอ่านจะเอาย่องนานๆอ่ะ
ไม่เห็นอยู่แอบอยู่ไม่เห็น
นี่คือ
ไม่เห็นไม่เห็นวิ่งตามรอยกอไปแล้วตามรอยกอไปแล้ว
ต้องการเลือก
มาดิมาเลย
เอาวะ
ไปเครื่องแดน
อ่านโรงพยาบาลนะน่าจะมี
ไม่ทันแล้วหาหลุมดีกว่า
โรงพยาบาลปะ
หากไม่ตายอ่ะ
ข้างในโรงพยาบาลอะ
อุ้ยเชี่ยก่อนดีกว่า แล้วก็ผี
เห็นได้นะ
อะไรก่อนดี
ให้ทายว่าโดนขวานเดียวร่วงไหม
น่าหยิบขวานแดงมาเลย
โอ้โหเฮียตาผ้ามัว
ตาพรามัว ชั้นสองชั้นสองมีปะชั้นหนึ่งดูชั้นหนึ่งก่อน
ใช่ปะ
ไปอ่านมันบอกว่ามันเกิดได้หมดเลยนะไอ้หลุมเนี่ย
อืม
มันเช็คในนี้บ่อยอ่ะ
โอ้โห โอ้
มาดีอย่างนี้ทั้งวันยังได้
เฮ้ย
เขาเล่นอยู่
Can I have body วะ
ไม่รู้กรอยู่ไหนแล้วแล้วก็ไปเจอ
เออเขาเล่นอยู่กัน
เนี่ยเกมโอ้ยอัน
ไม่เจอกันหาไม่เจอ
ไม่เจอกันนาน
นี่เกมบอกทิกนี้เรามาบอกเลยเล่นอย่างนี้ทั้งวันยังได้
อ๋อ แต่
มันจะเหนื่อยกัน
ในโรงพยาบาลอะ
อยู่ไงโคตรปลอดภัย
ในโรงพยาบาลเล่นได้เยอะ
โอ้มันเข้าบน
กูมาตายนอกโรงพยาบาลไอสัตว์เหี้ยใช่ไหมไม่น่าออกมาเลย พวกนี้ก็ไม่มีเนาะ ใต้ล่างก็ไม่มีหาตอนแรกอะ
น่าไม่มีอ่ะลงไปก่อนเลย
เออลงไปจังหวะที่มันบอกว่าหลุมเกิดแล้วอะ รอบไปโรงพยาบาลมีปะ
เนี่ยผมว่า
รอบอันนี้มีปะ รอบใต้ดิน
โอ้กระทืบแต่เครื่องหยุด
จริง
แต่ว่าไม่มีอันนี้เลย
มีเนวะมาวันนั้นมึงได้ดูปะ
ไม่ดู
เฮ้ยกูไม่ได้มองเลย
เอากูตายหลุมไม่เกิดเลย
นี่รถตายตรงนี้
เก็บกล่องมาดิ
เออวะ กูรู้ว่ากูถือกล่องอยู่ แต่กล่องนี้ฮิวเสร็จเหรอ อาจจะไม่เสร็จ
เงียบกริบวะ เงียบกริบเลยเหรอก่อน
ใช่ใช่ไม่รู้
ว่าในป่าว่ะหลุมอะ ในป่าที่มีต้นไม้เยอะ
นี่อ่ะ
เป็นไปได้อะ
โอ้มันเดินโซนอยู่ในบ้านอย่างเดียวเลย
กะไม่ให้ใครเล่นแล้วไง
คือไม่อยู่ในบ้านมันไม่ใช่หลุมแล้ววะ
เฮ้ยอะไรเมื่อกี้ ไม่ใช่เลยเหรอ
มันปิดไม่ได้นี่ปิดได้ปะ
มันยังไม่เปิดเนี่ย
ยังไม่เปิด
<laughs> มันอาจจะรอแบบเจอแล้วก็แบบเดินไปถึงก็แปะซะเลยอย่างเงี้ย
โอ้ดูดิ <laughs> มันกระทืบอย่างงี้ ปั่นไม่เสร็จ ปั่นยังไงก็ปั่นไม่เสร็จ
มันก็ไม่ปั่นเครื่องอยู่เอ้ยหลุมบ้านวะ
นี่กูจะยอมแพ้ปั่นเครื่องมีเครื่องตรงนี้เครื่องเอ้ยไม่ใช่ตรงไหนรู้ทัน
ถ้าปั่นเครื่องแล้วเปิดประตูเดี๋ยววะ เดี๋ยวเวลาวิ่งมันวิ่งแบบวนสองรอบไปเนี่ย
เราก็อยู่อย่างเงี้ย ติดลูปติดลูปแล้ว
ก็เล่นได้วะตรงนั้นน่ะสบายเลย ขึ้นลงขึ้นลง อะไร
งั้นก็
ตามึงถั่วปะเนี่ยมึงไม่รู้ว่าอยู่ข้างล่างอะ
ปั่นเลยแล้วกัน
เปิดแล้วก็ ไปดูก่อนดีกว่า
ก้ามันเนี่ย เอายัง
ยังไม่
ยัง
ก็บ้าแล้ว
ตอนแรกก็ไม่เห็นหรอก้
โอ
เสียงวิ่งดังพอดีก็แก๊ก
กิ้ว
ลงต่อ ปุ๊บ <laughs> แล้วก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ขึ้นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ลงใหม่
มาดิ เกมบอกเล่นได้
ใช่ขึ้นแล้วก็ลงใหม่
เล่นอย่างเงี้ยแบบวนเรื่อยๆอ่ะฆาตกรตาม
เจอขวาน
ขึ้นแล้วก็ลงใหม่
จริงฆาตกรตามไม่ทัน
ใช่มันตามไม่ทัน ไงก็ไม่ทันเว้ย แล้วขึ้นใหม่
มาดิ
<laughs> แล้วขึ้นใหม่
ไม่ทันยังไงก็ไม่ทัน
เนี่ยน็อต ที่เล่นอย่างเงี้ยเว้ยที่กูเล่นนานแล้วแต่กูเล่นไอ้นี่
ไม่ทัน
ขึ้นลงบันไดอะไม่ทันไม่แต่มันจะดักอยู่ข้างในแต่มันตามหลังมา
ยังไงก็ไม่ทันครับ
แต่ยกเว้นกันโค้ด
ไม่ปาขวานมันก็เอาเราไม่ลงหรอก
ลงใหม่ปะเฮ้ยแบบไอ้สัตว์เอ้ย
มาดีเนี่ยไม่อุ้ยหน้าต่าง
ปิดแล้วปิดแล้ว
หน้าต่างใช่ไหม
ใช่กันหน้าต่างต้องอีกอันหนึ่งต้องอีกอันหนึ่ง
อีกฝั่ง
สวยแล้วไง
ลงแล้วลงแล้ว
สวยแล้วไงสวยแล้วไงอันนี้สวยละ
เล่นได้อีกฝั่งหนึ่งก่อนขึ้นลงไอ้นี่ก่อนขึ้นลงร่องบันไดเล่นได้เหมือนกัน
อีกฝั่งหนึ่งได้ปะ
อีกฝั่งหนึ่งได้
ไม่เป็นไรยังได้อยู่ได้อยู่มันกั้นนานปะวะ
นานอยู่
กั้นนานปะ
นานนานนาน
ฝั่งนี้ ในฝั่งนี้ต่อ
แล้วก็ เอ้ย เฮ้ยเอาว่ะมันเริ่มรู้ทันว่ะ
อ้อมอ้อม
อ้อมอ้อม
อ้อม เออ
ปั่นไฟเลยเปิดเลย
อันเปิดประตูเลย
แจ้เลยก่อนประตูตรงเครื่องปั่นไฟเลยนะก่อน
นะเครื่องทางซ้ายอะก่อน
โอเค เหมือนไปอีกฝั่งหนึ่งมันไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปอีกฝั่งหนึ่ง
เอาว่ะ ทั้งวันตรงนั้นอ่ะ6 รอบปะหน้าต่าง3 ครั้ง
ใช่ นี่น็อตด่านเนี่ยโคตรดีเกมบอกงี้
ด่านลงนา
ในตัว
กู
คำสอนของเกม
ขอสาบเลยลงนา
มันมีโค้ดอยู่ข้างๆไง
มันขึ้นแล้วลงได้เว้ยนี่
เฮ้ยวิ่งปิดประตู
มันมีตรงไอ้น็อตมันมีอีกที่นึงมึงเห็นบันไดที่เราขึ้นลงปะมันจะมีไอ้ช่องที่มันแตกๆอ่ะเออน่ะดังนั้นก็เล่นได้แต่กูไปตายข้างนอกดิกูวิ่งออกมาทำไมไม่รู้
วิ่งปิดประตู
ไม่ชอบที่เป็นโค้ดมา
เฮ้ย
ชอบไฟมาก
9 วิว่ะ
กูเจอฆาตกรกูยังไม่เจอฆาตกรเลยที่จะช่วย
เอ้ยก่อนแต่ก่อนต้องไปจูงแต่เราดูดีก็ไปเราจูง130 วิเลยอะ
ไม่อยากไม่ชุกได้ความเป็น ไป ใช่อะนาวิ่งวนรอบแมปเลยครับปั่นไฟมันจะจบ
หาหลุมนะ
หาหลุมไง
หลุมไม่อยู่ไหนก็ไม่รู้ที่ขนาดหลุมหาย
เฮ้ย FC อะฟุตบอลคลับอีกแล้ว
Give it to me like.